จีเหรอโอเคเดี๋ยวหยิบ Reaper ไปก่อนแล้วกันดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงปืนเป็นไง เฮ้ย
อ่ะคุณปืนยังไง
ไปดูในไลฟ์พี่ เฮ้ย
ขนม
ขนมแล้ววะ
ฝั่งนู้นเนี่ยขนม
จริงเปล่า
ดูชื่อเขาดิพี่ขนม
ไอสัตว์กูนึกว่าแบบโอ้ยขนมไอ้เหี้ยสบาย
<laughs> โอ้โหเมลูซิโอดูเมลูซิโอสองคนว่าแต่ฟัก
ใช่อ่ะ
รวมผมก็เป็นสามแล้วไม่เป็นไรผมเล่นแทงได้ ผมเล่นแทงไม่ได้แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเงียบกันหมดเลยมีเกนจิเหรอโอเคเดี๋ยวหยิบ Reaper ไปก่อนแล้วกันดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงปืนเป็นไง เฮ้ย
อ่ะคุณปืนยังไง
ไปดูในไลฟ์พี่ เฮ้ย ได้ยินเสียงปะครับคนดูได้ยินเสียงกันได้ยินเสียงเดียวกันปะ
เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ย
เล่นก่อน
เฮ้ย
เสียงมันเป็นไง
ไม่รู้หูฟังกูเป็นอะไรปะวะ ไอ้เหี้ยไม่มีเสียงนี้ไม่มีเสียงปืนไอ้เหี้ยเสียงปืนมันปลุกปลุกปลุก ไม่ขี่ทางซ้าย ไอ้เหี้ย ไม่เสียงปืนมันอย่างเงี้ย เสียงปืนมันแป๊กแป๊กแป๊กอะ เฮ้ย เกมบั๊กเหรอ น่าจะบั๊กอะครับผมว่า เหี้ยปืนเด็กเล่นมาเลยไอ้สัส
ตอบตะบีจะมาแล้วเนี่ย
เอาดิ ลิงตายลิงตายเฮ้ยกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
ตอบตะบีมาแล้ว ได้
โอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งนักแบล็กแบล็กแบล็ก โอ้ย นั่นคือเสียงพูดดังชัดหมดนะเว้ย แต่เสียงปืนแม่ง เสียงปืนแม่ง
อ่าฮะ ไม่ได้ยิน ในไลฟ์ทำไมผมไม่ได้
มันเบามากไงเอา
โอ
ไม่ยินเสียงอะไรเลยกู
้
ลิงอันติลิงอันติโอ้ย เฮ้ มาซี่ตาย
แม็กกี้
ตาย เหี้ยเสียงปืนแม่งกรังแกรง
Repositioning.
กูขำเสียงปืนตัวเองมาก
Hi. Hey.
เป็นยังไงผมไม่ได้ยิน
เสียงปืนเบามากเว้ย แม่งแบบแปลกแปลกแปลกแบบเบามากอ่ะ
เสียงเกมที่ผมยังดังกว่าเสียงไลฟ์แบบเปิดเสียงสุดเลย โอ้อาหารหวานพี่ก้องนั้นเลยจะตายกัน
โอ้ยนั่นละสวยงาม ตายไปหนึ่งแล้วรถทอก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 
เกมหกหลังเกมหกเกมหกหลัง หลบไป
วู้ วู้
Kidding me.
มันมากเลยเล่นเรซิโอ
แปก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  โอ้ยเหี้ยปรับเสียงกูเหมือนเดิมเฮ้ยไม่มีเสียงอะไรเลย คือตัวแลนติในเกมพี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ย ดีว่าอันติเงี้ย
อ่ะ
โอ้ยเหนื่อยใจ เขาเรียกว่า เล่นยังไงให้ไม่มีเสียงปืน <laughs> ไอ้กูกดผิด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 
Hi.
อย่างเงี้ย
ฟารามา
เหี้ยเสียงปืน Tracer มันเหมือนแบบ
Another one off the list.
เฮียมันไม่กันกระสุนเลยมันยิงเดียวเลย ใจเขามามาก
Hey.
เฮียฟังยากมากอ่ะไม่เคยเล่น Overwatch แล้วมันฟังเสียงยากแบบนี้มาก่อน
ได้ยินเสียงไวไลน์ไหมพี่
ชัดแจ๋วมาก แต่เสียงไอ้เนี่ยไม่ได้ยินเลยเว้ย แต่เสียงปืนอ่ะแม่งไม่ได้ยินเลยแบบเสียงปืนของทุกคนในเกมไม่มีใครไม่ยินใครเลย ไปไหนวะเฮ้ยไปไหนกูจะยิงมึง แค้นมาล่ะ
Fire.
อ้าว
Better stay out of my way.
โอ้
ฮิวมาไม่ทัน
เสียงแม่งแกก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  เหนื่อยอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะเสียเปรียบนะจริงๆไม่ได้ยินเสียงแบบบางคนเอ้ยไม่ได้ยินเสียงก็ดีเบาเอาเฮียไม่ได้ยินเลย เสียเปรียบมันน่าจะบั๊กของเกมนะครับ เพราะผมก็ไม่ทำคือถ้ามันเสียงมันไปทั้งเกมอ่ะเข้าใจนี่มันเสียงไปแค่ปืนนะครับ Mercy Mercy Mercy
โอเคตาย
โอ้ได้จ้าโอ้
โอ้ทุกอย่างทุกอย่าง
ปล่อยทุกอย่างโอ้เขาเรียกว่าหลาย ulti
เลิฟได้ได้จะติด
Pay off the buck เสียงปืนเลเซอร์เสียงปืนของ อะไรนะ
เลเซอร์
Tracer มันกลายเป็นปืนแบบเหมือนปืนเลเซอร์ในนั่นอะในชื่ออะไรวะใน Star Wars อะจิ้ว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 อย่างนั้นเลย เฮียเกมอะไรอะเกมใหม่ปะ
มันเป็นเพราะแผ่นรองเมาส์พี่
เกี่ยวเหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยว
มี ulti ละ
เมอร์ซี่เมอร์ซี่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
มันไม่เข้ามา
ตีผมบูนสปีดให้
เดี๋ยวนะจะติแล้วจะติแล้วจะติแล้ว ulti ตายไปสองฟาลาฟาลา อุ้ยฟาลาฟาลาตายฟาลาฟาลานั่นแหละ
โอ้ย ลาชุบ ตายแล้วเออ
โอ้ยมึงเห็นใจคนไม่ได้ยินเสียงเกมบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย
You've got to be kidding me.
You got to be kidding me. What the fuck?
I don't think so.
Why? เสียงเปิด <laughs> มีตัวว้าข้างบนเหรอ ใช่ปะไม่ใช่เหี้ยไม่ได้ฟังเสียงเหี้ยแล้วไม่ออกเลย กลับมา Tracer Tracer ว้ายไม่โดนหรอก เหี้ยเสียงอะไรติ้งนองติ้งนอง
ติ้งน้อง
เหี้ยเสียงมันติ้งนองติ้งนอง ลูซิโอลูซิโอตายลูซิโอตาย จัตติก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 ตายจัตติกตาย
โดนดูด
อ้า fuck
ผมตายนะผมตาย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ตายอยู่ใกล้ๆปาไปปั๊มเอง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
My ultimate is ready.
สู้ได้อยู่
Let's kill.
เฮ้ยกูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย
Death Blossom is ready.
โอ้อันติเราครบเลยเนี่ย มันขึ้นไปซ้ายกันมันขึ้นไปขวากัน
ปลาไป อันติพระพระอันติพระ
Get over here and
พระเออเรียบร้อย
เก็บไว้ใช้ไง มายืนไปไหนเราเพื่อน โอ้ได้สู้กันว่ะแม่งเอ้ยพระจ๋า ได้โปรดปรับเสียงในเกมผิดไม่ผิดครับมันบั๊กครับ เสียงตัวละครชัดแจ๋วไหมล่ะชัดแจ๋วเลยนะนี่แต่เสียงปืนแม่งอย่างเงี้ย
อืม
เล่น Overwatch มาปีหนึ่งนะฮะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยครับ
Howdy. Hey there.
เหนื่อยใจเลย ลองรีเกมใช่ครับเดี๋ยวคงต้องรีแล้วฮะ เอา
Hold up now.
ตัวอะไรยิงวะไอ้เหี้ย Tracer โอ้โหแม่งกูนึกว่า Star Wars สัตว์
Whoa there.
เอา Reaper ลงมา Reaper ลงมาละ โอ้ยไม่ไหวจ้าไม่มีเสียงเลยเลย เอามูโนขนมข้าน่ะ
ฝั่งนู้นสามดีเพีย
This life's howdy.
ไหนแล้ววะ โอ้ เครียดเลยเนี่ย ฟังเสียงครับ
Let's start over at the beginning.
โอ้ย
Hey. Hey there. Don't move.
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
It'll take more. Hello. Whoa there.
โอ้เรือ31มาที่ตายปะวะ
ตาย
All patched up.
เล่นเกมใหม่อยู่ครับเป็นเกมปรับเสียงนะครับอันนี้ปรับเสียงให้เสียงตัวละครดังกว่าเสียงปืนนะฮะ
Hey.
<coughs>
Howdy. Hold up now.
ดีว่าจะแตกแล้ว ดรอปมาเหมือนกัน drop เหมือนกัน drop เหมือนกัน โอ้ fuck แม่งมาเอากู3คนเลย
It'll take more than that.
ใช้ปืนสั่นเลยเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองให้เดี๋ยวผมลองให้ <coughs> ที่ว่ามันแตกยังวะ
แตกแล้ว
โอเค
กลับมาแล้วหุ่นกลับ
It's
ผมจะตายแล้ว เลือกคนโล
But draw.
โอ้เชี่ยเอ้ย
Whoa there. Easy.
โอ้ ดันมันลงไป โอ้เหี้ยไอ้ลูซิโอล่วงเฉยเลย
It ain't my time. Hello?
ยากไอ้น้อง
โอ้ถ้าเมื่อกี้แม่งไม่มีดีว่านะจริงๆ ยิงกูทำไมเลือดกูเต็ม ดีว่ามาทางซ้าย ใครยิงกูวะ
All patched up. Hold up now.
มึงยิงกูจังยิงกูจังเล
It's high noon.
ย ตายไปหนึ่ง
Like sitting ducks. Don't move.
ระวังระวัง Reaper นะระวัง Reaper นะ
ดวง
โอเค เหมือนในอวกาศใช่ครับไปเป็นเหมือนเดิมมันเป็นของมันเองครับผม ไม่ได้เป็นเสียงที่ผมปรับผมจะปรับเนี่ยคือเสียงมันยังปกติอยู่เลยในเกมอ่ะแต่ว่าเสียงปืนมันเป็นอย่างนั้นเองครับมันบั๊ก ไม่ได้เป็นเสียงที่ผม เดี๋ยวฟังซาเลียฟังไม่ได้ซาเลียยิงนี่ซาเลีย อันนี้ Reaper แล้วกัน
<laughs> ได้ยินเสียงไหมเสียงมันก็เหมือนในอวกาศ ปิ้วปิ้วปิ้ว
มันอยู่ในอวกาศอะแต่เสียงพูดมันชัดไง
เกมใหม่
ก็เลย งง
Star Wars
เฮีย Star Wars แม่งยิงอวกาศ
ถ้าเป็นด่านดวงจันทร์เขาอย่างพี่
นี่มัน เข้าแล้วเข้าโหมดแรงเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ไปเจอมาตาหนึ่งสู้ไม่ได้เลยเฮียเล่นยากยาก
ยังไม่เคยเล่นเลยยังไม่ได้ไปเดินแบบ
นี่ อันนี้เคยเล่นแล้วโหเฮียมึงงงอ่ะ ก็ช่องมันเยอะมาก ไอการนั้นแรกโหคือการนั้นแรกใครแม่งตายหมดคือจบเลย แม่งกันมากลับไม่ทันแน่นอน ลูโซ่ตายลูโซ่ตายลูโซ่ตาย อ้าว ไม่เพื่อนกลับกันหมดเพื่อนมาเอาไลฮาร์ดข้างหลัง ขอเพลงที่มีงูออกมาเพลงอะไรวะ
I'll finish the job.
อ๋อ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  เป็นคนเดียวผมเป็นคนเดียวครับ อย่าให้มันเป็นหลายคนแล้วผมเป็นคนเดียวก็พอ
Hi. Much better.
เสียงอะไรวะ โอ้ยเลือด19
Die, die, die.
Oh my god.
This time I'll finish the job.
เอา โอ้โห ว่าแม่งไล่ผม โหลิงสู้ริปเปอร์โคตรโหด
เป็นใครลิงแม่ง ไอ้นี่ดีกว่าไมโล
ไม่รู้
My ultimate is ready.
อ้อมแล้วอะ
Repositioning.
ริปเปอร์ซ้าย
ได้ติแล้ว เข้าเลยเข้าเลย
Death Blossom is ready.
เดี๋ยว boost speed ฮะ
Die, die.
โอ้ยผมโดนผลัก
โอ้เย็ดเค
Claiming the objective.
เอามอซี่ก่อนมอซี่มอซี่มอซี่ ชุบแล้วมอซี่ชุบแล้ว
โอ้ยหมดสิ ชุดตัวเดียวชุดตัวเดียว อาหารหลัง
โอ้ยโอ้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  ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย
อาหารอะไรฮะ
หาตายแล้วตาย ตาย
Taking the objective.
ซี
ยี่เดี๋ยวพวกวิ่งไปหมดทุกคนนี่เฮีย ผมดมฮีเลียมมาถ้าใครฝนตกบ้าง
Hey, I'm in the zone.
เฮ้ยเหมือนบ้านพี่จะไม่ตกแล้วว่ะบ้านพี่แม่งฟ้าโล่งแล้วว่ะ
ผมหยุดแล้ว
Hi.
บ้านพี่แม่งโล่งแล้ว หน้าลิปหน้าดูหน้าดูหน้า
นั่ง หน้ายิ้ม
เฮียฟังเล่นยากมาก <coughs> เอาสวัสดีฟ้า โอ้ลิงลิงเฮ้ยลิงลิง
โอ้ย
โอ้ยเฮียจบแล้วจ้า
อู้
<laughs>
ไหวไม่ไหวเลือดไม่พอ
บูทไปแล้วบูทลิงมาเอาลูกบูทแล้วลิงแม่งถอยหลังไอ้เหี้ย
ที่
โอ้ my god
480แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ ลงกันมึงชุบอีกแล้วเหรอ อ๋อ let's go เออเอาไว้โอ้ไม่ทันนะ เอ้ย
มันก็จะเหนื่อยๆหน่อย
กูเหนื่อยเพราะกูไม่ยินเสียงนี่แหละ
Repositioning.
ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมไปกด
Hey.
follow ในทวิตไปด้วยนะจ๊ะ เอาได้เลย ชอบอยู่แล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตายไปหนึ่ง
ไอ้พลอย
ดีว่าจะแตกแล้วดีว่าแตกดีว่าแตก
นายจะตาย
กลับก่อนกลับก่อนกลับเอ้ยไม่ใช่เข้าจุดจะกลับพ่อมึง โอ้แล้วดีมึงไปกันอะไรตรงนั้นเพื่อน
อัพเพื่อน
โอ้ริปเปอร์ริปโอ้ยเหี้ยกดอันนี้ทั้งคู่เลย
อติมาแล้ว
สวยงามเมอร์ซี่ลงเมอร์ซี่ อ๋อ เฮลกูเฮลกูหน่อย
Repositioning.
โอ้ my god
เจนหกแม่งยิงผมคนเดียวเลย
โอ้นี่สู้มาได้ค่ะ โอ้ โอ้ แบก
เหลี่ยมมันตายไปสามแล้วนะ
เริ่ม มันรู้สึกยังไงรู้สึกเฮี้ยมากครับมันตายไปสามแต่เพื่อนเราก็ตายหมดไงเพื่อนเราก็โดนได้เหมือนกัน
เมื่อตะกี้เพื่อนเรารอ regroup
อ๋อ
ทำไมเรียเขาได้เลย
Oh my god Oh my god
หาได้ตายแล้ว
มาครับตายแล้วตาย อ๋อ Reaper ไม่ตายแล้ว Reaper อ้าวเฮีย76กูวิ่งไปเก็บเลือดโดน Reaper ยิงตาย ฮะ
Move out.
ปักซอยเหรอ เอาไปซื้อเหรอหรือไง
Repositioning. Hey.
มาม่าก็ได้ง่ายดีเห็นได้มาม่าอีก
Hi.
เออ
Hey.
หน้าแหกเลย
Hey.
จะวุกกับน้องกูเลย
มองไม่เห็น
โอ้นี่สู้บ่ได้ค่ะ
Die, die, die.
โอ้โห
I feel alive.
เฮียเมื่อกี้ด่านแล้วมันกดชุบเลยอะ ฮิวไอ้นี่เลยฮิวไอ้นี่รัวๆเลย
อยู่ มันได้เยอะสุดแค่นี้
ตายตายตาย ใครตีกูวะโอ้ยกูว่าละ
โอ้ยยังโดนอีกเหรอ
เออ ไอเรามาซื้อที่ไหนน่าจะร้านขายอุปกรณ์ gaming gear ชั้นนำทั่วไปร้านจิ๊บร้านบานาน่าอะไรพวกนี้ครับ มีอยู่แล้วครับ
Move out.
ก็บอกไปซื้อแล้วก็หากล่องนี้ฮะนี่กล่องแบบนี้ นี่กล่องแบบนี้ นะครับ โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
นะผมไต่ไปข้างหน้าแล้วมันถอยหลังเองเอาฝั่งนู้นเราผิด กดผิดเกมมิ่ง
เวท พี่เมนตัวอะไร
อุ้ยรอด เข้าเลยเปล่าเข้าเลยดิ
มัน เข้าดิเข้าดิ แต่ก็ทีสุดอีสัตว์โอเค
ยังโดนเดี๋ยวมาดาว
My ultimate is ready.
ดีเลย
อ๋อ ถ้าต้องเข้าให้ได้นะเข้าไม่ได้จบแพ้แล้วนะ
อืม
ทันปะวะทันปะวะทันดิเฮียแต่ไปถึงก็90วิแล้วนะที่ถ้ามันดันออกนี่คือจบเลยนะเพราะฝั่งนู้นไม่มีลิงนี่หว่าฝั่งนู้นไม่มีลิงได้อยู่ Go go go
มา
เอ้า เฮ้ย
เมอร์ซี่เมอร์ซี่
Move out.
โอ้ยธรรมดา จีจี จีจี เมอร์ซี่เพสเกม
Defeat. Play of the match.
เมาส์เทคดีไหมครับ ก็ดีครับผม <coughs> ถนัดมือดี เฮียคือเมื่อกี้แบบ โหแบบผมนี่อึ้งเลยอะผมค้างหรือแบบ
ได้ปืนคองกี่กระบอกเลยพี่ก้อง
ยังไม่ได้ซื้อก็บอกที่5เลย
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วยังไม่ได้ซื้อเลยมีตังค์อยู่
ซื้อดิ
ตอนนี้มีตังค์อยู่ 3,600 แล้ว
ซื้อดิซื้อดิ
หนึ่งกูออกจากเกมก่อนดีไหมรีเกมก่อน
อ่า
<coughs> ช็อตเมื่อกี้แบบกูช็อกมาก นะฮะ